Providence Lane Lasalle บ้าน Modern Luxury สามจุดห้า ชั้น ใกล้โรงเรียนบางกอกพัฒนาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นครับ โดยโครงการ Providence Lane Lasalle นะครับเขามีรูปแบบบ้านทั้งหมด สอง type ด้วยกันนะครับก็จะมี type Me กับ type Mile นะครับโดยมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยกว่า สองร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตรนะครับสี่ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ และ หนึ่ง ห้องแม่บ้านนะครับและที่สำคัญนะครับโครงการนี้ต้องบอกว่ามีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับเพราะว่าเขาให้เอกสิทธิ์ในการครอบครองเนี่ยเพียงแค่ สิบสี่ ครอบครัวเท่านั้นครับโดยโครงการ Providence Lane Lasalle นะครับตั้งอยู่ในซอยลาซาน เจ็ดสิบห้า นะครับบนถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ครับสามารถเชื่อมต่อการเดินทางได้ด้วยถนนศรีนครินทร์ถนนบางนาตราดและถนนกาญจนาภิเษกนะครับเดินทางสะดวกได้มากขึ้นอีกนะครับด้วยรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีแบริ่งและสายสีเหลืองสถานีศรีลาซานครับนอกจากนี้นะครับยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนห้างสรรพสินค้า community mall รวมถึงโรงพยาบาลชั้นนำอีกด้วยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าครบครันเรื่องความสะดวกสบายอย่างแน่นอนครับ โดยที่นี่นะครับเขาออกแบบมาในสไตล์ Tropical Modern Luxury นะครับที่ต้องบอกว่าเขาคำนึงในเรื่องของความเป็นส่วนตัวสูงนะครับเขาใช้ผนังเป็นแบบ Double Wall นะครับมาพร้อมกับฉนวนกันเสียงที่สามารถลดเสียงรบกวนจากบ้านข้างๆได้นะครับทำให้เวลาที่เราอาศัยอยู่ในบ้านนะครับรู้สึกเงียบสงบแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับและจุดเด่นแรกที่อยากให้ทุกคนได้ดูกันนะครับในเรื่องของเขาดีไซน์ facade ออกมานะครับได้อย่างสวยงามมากๆนะครับเป็นลายกระเบื้องดินเผานะฮะโดยทั้งแบบบ้าน type Me แล้วก็ type Mile เนี่ยก็จะมีลวดลายที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ต้องบอกว่าทั้งสองแบบเนี่ยสวยงามอย่างแน่นอนครับ เริ่มที่โซนหน้าบ้านนะครับเขาติดตั้งประตูรั้วเลื่อนเปิดปิดอัตโนมัตินะครับได้อย่างไม่กินพื้นที่เลยและด้านข้างนะครับก็จะมีช่องสำหรับทิ้งขยะด้วยครับโดยพื้นที่จอดรถนะครับสามารถจอดได้ทั้งหมด สาม คันด้วยกันนะครับและสำคัญนะครับทางโครงการเนี่ยเขามีการแบ่งพื้นที่นะครับระหว่างพื้นที่จอดรถแล้วก็พื้นที่ภายในตัวบ้านนะครับด้วยวิธีการนะครับเขาจะยก step ขึ้นมานะครับเล็กน้อยแล้วก็มีการปูกระเบื้องนะครับลวดลายที่ต้องบอกว่าสวยงามมากๆเขาเรียกว่าแบ่งพื้นที่การใช้งานให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ประตูทางเข้าบ้านนะครับทางโครงการเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาให้เป็นประตูบานใหญ่ไซส์พิเศษนะครับจากแบรนด์ทอเทมนะครับซึ่งประตูบานนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นบานคู่เล็กใหญ่ซึ่งสามารถเปิดได้กว้างมากๆนะครับรองรับการขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเข้าสู่ภายในตัวบ้านได้ด้วยครับแล้วก็ที่บริเวณด้านข้างนะครับยังมีห้องเก็บของขนาดใหญ่ถึงสองห้องนะครับไว้สำหรับเก็บของชิ้นใหญ่และรองเท้าได้เต็มที่เลยครับรวมถึงทางโครงการเนี่ยได้ติดตั้งรองรับ อี วี Charger ไว้ให้แล้วครับในส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็นห้องแม่บ้านนะครับที่มาพร้อมกับห้องน้ำและโซนซักล้างครับที่มีการติดตั้งจุดวางเครื่องซักผ้าไว้ถึงสองจุดด้วยกันครับ มาที่ชั้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นห้อง Multi Purpose Space นะครับซึ่งห้องนี้นะครับลูกบ้านเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนตามการใช้งานตามไลฟ์สไตล์ของลูกบ้านได้เลยนะครับเพราะว่าห้องนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะครับรวมถึงนะครับห้องนี้เนี่ยยังเชื่อมออกไปยังบริเวณพื้นที่ด้านหลังบ้านนะครับซึ่งเป็นพื้นที่สวนนะครับจากประตูกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่จากแบรนด์ทอสเทมด้วยครับบริเวณพื้นที่ด้านหลังบ้านนะครับสามารถทำเป็นสวนที่นั่งพักผ่อนหรือว่าจะต่อเติมเป็น glass house ก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับทางโครงการเนี่ยได้ลงเสาเข็มไว้ให้แล้วครับ มาที่ชั้นสองนะครับก็จะเป็นพื้นที่ Double Volume Living Area นะครับที่ต้องบอกว่ามีความสูงถึง หกจุดสาม เมตรเลยนะครับที่สามารถเปิดรับแสงธรรมชาติเข้าสู่ภายในตัวบ้านเนี่ยได้ด้วยกระจกคริสตัลเกย์นะครับที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการกัน ยู วี นะครับนอกจากนี้ยังป้องกันนะครับสายตาจากภายนอกเนี่ยที่อาจจะมองมาเข้าสู่ภายในตัวบ้านเราได้ด้วยนะครับพื้นที่บริเวณนี้ยังมีความโปร่งโล่งสบายนะครับด้วยการเชื่อมพื้นที่เข้าด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณนั่งเล่นนะครับที่เชื่อมต่อกับพื้นที่โต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ด้วยครับถัดมานะครับก็จะเป็นโซนห้องครัวนะครับซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาได้ built-in มาให้ครบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้บนตู้ล่างนะครับเคาน์เตอร์เนี่ย top ด้วยหินนะครับรวมถึงยังได้ติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้ามาให้ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าหูดูดควันซิงค์ล้างจานนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์เตก้าด้วยนะครับรวมถึงหากใครต้องการที่จะติดตั้งประตูนะครับเพื่อป้องกันกลิ่นนะก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าทางโครงการเนี่ยเขาจัดวางห้องครัวเนี่ยมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยครับและอีกส่วนที่ด้านหน้าบ้านนะครับก็จะเป็นห้องนอนรองนะครับพร้อมห้องน้ำในตัวหรือว่าเราจะปรับเป็นห้องตามความชอบก็สามารถทำได้ครับ และตามชื่อบ้านเลยนะครับ Modern Luxury สามจุดห้า ชั้นนะครับและบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือชั้นลอยนั่นเองนะครับโดยบริเวณชั้นลอยนะครับตำแหน่งด้านหน้าของตัวบ้านนะครับก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำส่วนตัวนะครับซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาก็ตกแต่งให้ดูเป็นห้องนอนของลูกๆนะครับต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยครับ ก่อนที่จะขึ้นไปชั้นบนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับถ้าดูจากพื้นที่ตรงนี้แล้วนะครับจริงๆเนี่ยก็จะเป็นห้องเก็บของที่ต้องบอกว่ามีขนาดกำลังพอดีเลยนะครับแต่ตรงนี้นะครับทางโครงการเนี่ยเขาตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับจัดทำเป็นลิฟต์นะครับสำหรับขึ้นมาตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นบนสุดได้เลยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกบ้านนะครับที่ต้องการความสะดวกสบายครับ และไฮไลท์ชั้นบนสุดนะครับ Master Bedroom นะครับซึ่งทางโครงการนะครับเขาออกแบบชั้นนี้เป็น Penthouse เต็มชั้นเลยนะครับและบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ของห้องนอนซึ่งต้องบอกว่ามีพื้นที่ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับสามารถวางเตียง King Size แบบนี้ได้เลยนะครับยังมีพื้นที่ด้านข้างเหลือวางเป็นโต๊ะหัวเตียงสองฝั่งก็ได้นะครับแล้วก็บริเวณปลายเตียงเนี่ยก็สามารถจัดเป็น Living Area ส่วนตัวหรือว่าด้านข้างนะครับจะ Built in เป็นโต๊ะทำงานหรือว่าชั้นวางหนังสือก็สามารถทำได้ครับ ถัดมาตรงนี้นะครับก็จะเป็น walk-in closet นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่ามีพื้นที่ใหญ่มากๆนะครับลูกบ้านเนี่ยสามารถ built in walk-in closet แบบนี้ได้เลยนะครับจะทำเป็นตู้โชว์สำหรับ accessory กระเป๋ารองเท้าของทางคุณผู้หญิงผู้ชายก็สามารถทำได้นะครับหรือว่าจะทำเป็นเหมือนตู้เสื้อผ้าแยกกันเลย คุณผู้ชายฝั่งนี้ คุณผู้หญิงฝั่งนี้แบบบ้านตัวอย่างแบบนี้ก็สามารถทำได้นะฮะแล้วก็ด้านหลังผมตรงนี้นะครับทางโครงการเขา built in ให้ดูเลยนะครับว่าเราเนี่ยสามารถ built in เป็นโต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่แบบเต็มพื้นที่ตรงนี้แบบนี้ได้เลยนะครับผมว่าตรงนี้นะคุณผู้หญิงน่าจะชอบครับ ถัดเข้ามานะครับก็จะเป็นห้องน้ำของ Master Bedroom หรือว่า Penthouse ขนาดใหญ่เต็มชั้นนะครับเขาให้อ่างเป็นแบบ His and Her นะครับแล้วก็มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะครับและสำคัญครับมีการแบ่งฟังก์ชันการใช้งานชัดเจนนะครับแยกโซนแห้งโซนเปียกด้วย Shower Box นะครับและสำคัญนะครับห้องน้ำห้องนี้มีช่องแสงถึง สอง จุดด้วยกันนะครับและสุขภัณฑ์ทั้งหมดนะครับห้องน้ำภายในตัวบ้านหลังนี้นะครับจะใช้เป็นของแบรนด์ Kohler ครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นที่ผมได้ดูมานะครับตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงชั้นบนสุดเนี่ยทางโครงการเนี่ยเขาให้ความสำคัญในเรื่องของช่องแสงมากๆเลย จะเห็นได้ว่าทุกชั้นเนี่ยจะมีช่องแสงค่อนข้างเยอะนะครับเอาไว้รับแสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาสู่ภายในตัวบ้านได้เป็นอย่างดีเลยครับ สรุป ห้า เหตุผลนะครับว่าทำไมต้องโครงการ Providence Lane Lasalle ครับ จุดเด่นอย่างแรกของโครงการ Providence Lane Lasalle นะครับนั่นก็คือเรื่องของเอกสิทธิ์ความเป็นส่วนตัวนะครับเพราะว่าจะมีแค่ สิบสี่ ครอบครัวเท่านั้นนะครับรวมถึงยังมีพื้นที่ส่วนกลางนะครับ Serenity Pool ขนาดกว้างถึง สิบสี่ เมตรนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่พักผ่อนและพื้นที่ออกกำลังกายได้อย่างเป็นส่วนตัวครับนอกจากนี้นะครับยังมีการดูแลการป้องกันจากทีมรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับอย่างที่สองนะครับ Penthouse Master Bedroom ครับไฮไลท์ของการอยู่อาศัยของที่นี่นะครับต้องบอกว่าเป็นการรวมจุดเด่นของสถาปัตยกรรม ศิลปะ แล้วก็ธรรมชาตินะครับภายใต้แนวคิด A Hint of Living ครับที่เน้นใช้งานแล้วก็เชื่อมต่อกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Master Bedroom Walk-in Closet ขนาดใหญ่ โซน Living Area และห้องน้ำที่นี่นะครับออกแบบเป็น His and Her พร้อมอ่างอาบน้ำด้วยนะครับรวมถึงการจัดสัดส่วนพื้นที่รองรับการพักผ่อนได้อย่างแท้จริงครับ ต่อมาอย่างที่สามนะครับการออกแบบ Double Volume Space สูงถึง หกจุดสาม เมตรนะครับซึ่งสิ่งนี้ต้องบอกว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้โครงการ Providence Lane Lasalle นะครับเชื่อมต่อได้ทุกพื้นที่ภายในบ้านนะครับรวมถึงรับแสงธรรมชาตินะครับเข้ามาภายในตัวบ้านได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งต้องบอกว่าให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและสงบได้อย่างลงตัวครับภายใต้แนวคิด Seamless Boundary ครับนอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับ Home Automation นะครับที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ได้อย่างเป็นระบบครับ ต่อมานะครับอย่างที่สี่นะครับการ Defining Me ของผู้อยู่อาศัยนะครับด้วยการออกแบบนะครับซึ่งบอกว่าที่นี่นะครับเขาผสมผสานจุดตัดของโครงสร้างและธรรมชาติได้อย่างลงตัวนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นการยกระดับความ Luxury ด้วยวัสดุที่ให้ความรู้สึก Seamless นะครับพร้อมการออกแบบอย่าง facade จากกระเบื้องดินเผาเทอราคอสตาด้วยนะครับซึ่งสิ่งนี้นะครับต้องบอกว่ามีคุณสมบัตินะครับในเรื่องของความทนทานรวมถึงมีเอกลักษณ์นะฮะที่สะท้อนตัวตนของผู้อยู่อาศัยและความเป็นส่วนตัวได้ไม่เหมือนใครครับ ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ห้านะครับต้องบอกว่าโครงการ Providence Lane Lasalle นะครับตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพนะครับที่ต้องบอกว่าเชื่อมต่อทั้งถนนศรีนครินทร์บางนาตราดกาญจนาภิเษกนะครับรวมถึงยังใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีแบริ่งและรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีศรีลาซานด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับโครงการนี้ยังโอบล้อมด้วยแหล่ง shopping mall และก็ community mall อีกมากมายนะครับแล้วก็หากใครมีลูกหลานนะครับโครงการนี้ยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนบางกอกพัฒนาเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นครับ โครงการ Providence Lane Lasalle นะครับบ้าน Modern Luxury สามจุดห้า ชั้นนะครับใกล้กับโรงเรียนบางกอกพัฒนาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะครับกับราคาเริ่มต้น ยี่สิบห้า ล้านบาท พร้อมกับพื้นที่ใช้สอยกว่า สองร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตรนะครับและที่สำคัญนะครับโครงการนี้เขาให้เอกสิทธิ์ในการเป็นส่วนตัวเพียงแค่ สิบสี่ ครอบครัวเท่านั้นครับหากใครสนใจนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งสี่สองเจ็ด หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท Sammakorn ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ครับ